คอมเมนต์ชาวอาเซียนทึ่ง ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางรถ อี วี อาเซียน STR TOP TV สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมมีคอมเมนต์ชาวอาเซียนและข่าวสารรถ อี วี ประเทศไทย มาให้รับชมรับฟังกันนะครับ การลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ในไทยนะครับ ขยายตัวต่อเนื่อง โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ นะครับ ได้อนุมัติโครงการยานยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว ยี่สิบสาม โครงการจาก สิบหก บริษัทนะครับ และภายในปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะมีสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการผลิตรถยนต์ทั้งหมดนะครับของประเทศไทย
ของครับ
หรืออยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คันต่อปีนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีบริษัท อี วี จีนที่มีรายได้ระดับท็อป สิบ ของจีนในปี สองห้าหกห้า นะครับ เข้ามาทำตลาดนะครับ หรือว่ามีแผนเข้ามาลงทุนรถยนต์ไฟฟ้า หก รายนะครับ โดย Great Wall Motor ประกาศแผนการลงทุนนะครับในไทย สองหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท
ซึ่ง
ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ชิ้นส่วนและโครงสร้างพื้นฐานยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งด้านนางสาวพิมพัตราวิชัยกุลนะครับ
ซึ่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานพิธีเปิดสายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า New จี ดับเบิลยู เอ็ม Ora Good Cat จากโรงงาน Great Wall Motor Manufacturing นะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ ระบุว่า Ora Good Cat เนี่ยจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์จีนรายแรกที่เริ่มเปิดสายการผลิตในประเทศไทยนะครับเริ่มดำเนินการผลิตชดเชยตามมาตรการสนับสนุน
และ
อี วี สามจุดศูนย์ ของภาครัฐนะครับ รวมทั้งจะพร้อมส่งมอบยานยนต์ไฟฟ้าแก่ผู้บริโภคภายในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปในการเปิดสายการผลิตนะครับของบริษัทชี้ให้เห็นว่าศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียนนะครับ
ครับ
และประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกที่มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยในตลาดต่างประเทศของ Great Wall Motor นะครับจากนี้นะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี
นอก
หกเจ็ด นะครับ บริษัทยังมีแผนที่จะหยุดใช้แบตเตอรี่ผลิตจากโรงงานผลิตแบตเตอรี่
มี ที่
S-Volt ซึ่งเป็นบริษัทในเครือและได้เข้ามาลงทุนตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี หกหก นะครับ เอาล่ะเราฟังคอมเมนต์ดูซิว่าชาวอาเซียนมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ต่อข่าวสารรถ อี วี ในประเทศไทยของเรานะครับ พูดได้เลยว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลาง อี วี ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เร็วๆนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าการรับรู้และการตอบสนองต่อเทคโนโลยีใหม่ๆของคนไทยรวดเร็ว ถนนในอนาคตประเทศไทยจะเงียบจากเครื่องยนต์สันดาปไปอีกไม่ถึง สิบ ปี รถทั้งสองประเภทจะมีปริมาณใกล้เคียงกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ผลิตในประเทศไทย ยานพาหนะ เทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งมีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ผลิตในไทยแต่เจ้าของโดยจีน ในขณะที่ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ที่สำคัญของโลก สะท้อนให้เห็นจากการที่ประเทศไทยการผลิตต่อปีสูงถึง
มี รถยนต์
หนึ่งจุดเก้า ล้านคัน ซึ่งสูงที่สุดในอาเซียน และอยู่ในอันดับที่ สิบ ของโลก และผลิตภัณฑ์กลุ่มยานยนต์และอุปกรณ์และส่วนประกอบ อีกทั้งยังเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ดีใจที่ได้เห็นประเทศอาเซียนมุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องด้านยานยนต์ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า รถไทยในเวียดนามดังมาก ได้ยินมาว่ารถไทยเป็นรถที่หรูหรา มีราคาแพงกว่ารถเกาหลีและญี่ปุ่นถึง สาม เท่า ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า รถสวยมากทั้งทันสมัยและคลาสสิกนิดหน่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ จี ดับเบิลยู เอ็ม เป็นบริษัทของประเทศไทยหรือไม่ ซึ่งมีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า Great Wall Motor ผลิตในไทย ประเทศไทยไม่มีบริษัทยานยนต์เป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยกำลังส่งเสริมให้ผู้ผลิตยานยนต์ อี วี ทั้งหมด เพราะน้ำมันเป็นพลังงานที่ต้องซื้อจากต่างประเทศขณะที่ไฟฟ้าสามารถผลิตได้เองมากกว่า
ใน
คอมเมนต์ต่อไปครับ ลงทุนอุตสาหกรรมในไทย แต่ลงทุนคาสิโนในประเทศเพื่อนบ้านไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ยี่ห้อราคูดแคทดีไหม บริษัทนี้เป็นเจ้าของประเทศใด ซึ่งมีท่านต่อมานะครับตอบกลับว่าลงทุนจากจีน เช่นเดียวกับ Honda Toyota ที่เปิดการผลิตรถยนต์ในประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุ่ม สองหมื่น ล้านบาทเข้าครอบครอง โรงงานเชฟโรเลตในนิคมอุตสาหกรรมระยอง จึงสามารถออกรถออกสู่ตลาดได้เร็วกว่า บี วาย ดี และฉางอัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำได้ดีมากไทยแลนด์จากเวียดนาม แล้วก็ชาวเวียดนามท่านนี้ครับมากล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อบอกว่าจีนควบคุมเศรษฐกิจไทย แต่ไทยไม่เคยยอมรับความจริง คอมเมนต์นี้จากเวียดนามนะครับ ซึ่งท่านต่อมาครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าไม่ได้ถูกควบคุมโดยชาวจีนจากจีนเหมือนประเทศอื่นๆ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ขอขอบคุณนักลงทุนที่มาลงทุนตั้งโรงงานรถยนต์ อี วี ในไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ปีนี้สถานี อี วี จะมีการเติบโตแบบทวีคูณ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าเราเดินหน้าต่อไปเถอะครับ ไม่ต้องเหนื่อยไปค้นหากำแพงในอดีต คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวเวียดนามนะครับ ต้องยอมรับว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยมีคุณภาพดีมาก ในขณะที่ท่านต่อมาครับกล่าวว่าเป็นก้าวที่สวยงามยินดีด้วยไทยจากอินโด คอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามนะครับ เรามาพัฒนาไปด้วยกัน เพราะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับกล่าวว่าประเทศไทยเปิดโรงงาน อี วี เขมรเปิดโรงงานผลิตอิฐสร้างกำแพง ต่อไปครับ บางประเทศยังออกจากนครวัดไม่ได้เลย แต่ปากแซบกว่าประเทศไหนๆในโลก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับกล่าวว่าประเทศไทยมุ่งหน้าพัฒนาสู่อนาคตเพื่อชีวิตที่ดีของคนในแผ่นดิน ครับนี่ก็เป็นความเห็นชาวอาเซียนและข่าวสารรถ อี วี ในไทยนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อข่าวสารรถ อี วี ของประเทศไทยของเรานะครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ สวัสดีครับ